ก็คือยังอยู่ในบริสเบนอยู่เนาะ
อวนมีความคุ้นเคยกับที่เนี่ยสิบปีอวนมาวีซ่าท่องเที่ยวทำงานที่โอเค แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคเรื่องของภาษา ว่าตัวเองไม่ได้มาด้วยวีซ่านักเรียนถูกไปประมาณ สองสาม เดือน แล้วเราตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะเรียนภาษาแล้ว
อืม สวัสดีค่ะ ไมค์เปิดยังเปิดแล้ว โอเค <laughs> กลับมาพบกับ A ใน Aye Around เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ค่ะ A ก็นั่งอยู่ที่ห้างทูวงวิลเลจในเมืองบริสเบนก็คือยังอยู่ในบริสเบนอยู่เนาะหลังจาก episode ที่แล้วที่เราพาไปดูเอ่อเมืองบริสเบนหน่อยนึง ในย่านเซาท์แบงก์แล้วก็ พานั่งเรือนิดๆหน่อยๆจริงๆ วันนี้เรา plan ว่าเรากับอวนอะจะไปเดินเล่นในเมืองพาทุกคนชมเมืองแต่ว่า ฟ้าฝนไม่เป็นใจฝนตกเราก็ไม่ได้ตกเบาๆตกหนักด้วยเราก็เลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนกันมานั่งคุยกันที่ร้านกาแฟเออร้านกาแฟเห็นไหม
หนักมาก ในคาเฟ อืม คาเฟ่
ร้านกาแฟก็เลยมานั่งคุยอยู่กับอวนนะคะแล้วก็ขอต้อนรับอวนเข้าสู่ช่อง Aye Around ค่ะ อันนี้ก็คืออวนนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของทีม Around Edu นะคะก็คืออ่า ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้ดูหลายๆ episode ก่อนหน้านี้เนาะก็คือตอนนี้เอมาทำธุรกิจเป็นอ่า education agency เนาะแล้วก็อ่าเอมีสาขาอยู่ที่ Adelaide แล้วก็มีอยู่ที่ Brisbane นะคะแล้วก็กำลังจะมีที่ Gold Coast ด้วยแล้วก็นี่ก็คือ พี่อวนหรือว่าอวนนะคะเป็นคนที่ดูแลสาขา Brisbane ให้กับทางเราเนาะแล้วก็
ค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำเผื่อใครอยากเห็นหน้าเห็นตาเผื่อติดต่อ
ความช่วยเหลือ
อ่า เออ Around Edu มาแล้วอยากมาโรงเรียนบริสเบนก็จะได้เห็นหน้าเห็นตาพี่อวนไว้ก่อนแล้วก็เผื่อได้คุยกันก็จะได้รู้ว่านี่คือคุณอวนที่จะได้คุยกับคุณในข้อความนะอย่างนี้นะคะก็
อืม ใช่
วันนี้เราก็เลยอยากจะมานั่งคุยกับอวนนิดนึงเพราะว่า หลังจากที่เราอ่ะเราอ่ะรู้รู้จักกับอวนมาสักพักใหญ่แล้วเนาะแล้วเราก็ได้รับรู้เรื่องราวของน้อง
อืม อืม
เอ่อความเป็นไปเป็นมาก่อนที่น้องจะมาอยู่ที่นี่เรามีความรู้สึกว่า เอ้ยมันเป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจที่น่าแบ่งปันให้หลายๆคนได้ได้อ่าเหมือนกับว่า ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น guideline หรือเป็นอะไรหรอกแค่อยากให้รู้ว่าเออเนี่ยเป็นเป็น
เป็นแชร์ประสบการณ์หนึ่ง
เออเป็นประสบการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับสาวไทยตัวเล็กตัวน้อยคนนี้ในเมืองบริสเบนเนาะก่อนอื่นเลย
อืม
ก็คืออวนเนี่ยมาอยู่ออสเตรเลียได้กี่ปีแล้วคะ
ถ้ารวมตั้งแต่ไปไปมามาจนถึงย้ายมาอยู่เนี่ยอวนมีความคุ้นเคยกับที่เนี่ยสิบปี
โอ้สิบปีก็คือตอนที่มาตอนแรกๆเนี่ยมาถึงออสเตรเลียครั้งแรกเนี่ยอวนมายังไงอะ
อวนมาวีซ่าท่องเที่ยว
เออ
อืม ก็คือปกติเนี่ยเรามาวีซ่าท่องเที่ยว แล้วก็มา ครั้งแรกมาวีซ่าท่องเที่ยวเสร็จปุ๊บก็มาได้มีโอกาสได้มาเที่ยว คือทำรถทริป
อืม
ตั้งแต่ เอ่อบริสเบน ซิดนีย์เมลเบิร์นคือคือเราไปมาหมดมันก็ไม่ได้หมดแต่ว่าเราได้ไปเห็นเมืองใหญ่ๆ
เออเออ เมืองใหญ่ๆเออ
แต่ผลสุดท้ายเนี่ยเราก็ชอบบริสเบน
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็จังหวะที่เราไปไปมาๆเราก็ทำงานที่ไทยอยู่ที่ไทยแต่ว่า
อืม
ด้วยที่ถึงแม้เรา เราจะทำงานที่โอเคแต่ว่ามันก็มีอุปสรรคเรื่องของภาษา
เออ
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคให้เวลาตัวเองอีกนิดนึงในการทำภาษาเออในการ เออเรียนภาษาต่อหรือมุ่งต่อ
อ๋อก็เลยมาพอตัดสินใจแล้วว่า อยากเรียนภาษาเพิ่มเติมก็เลยได้เปลี่ยนจากวีซ่าท่องเที่ยวมาเป็น
อืม ใช่แต่จะเล่าให้ฟังว่าตัวเองไม่ได้มาด้วยวีซ่านักเรียน มันมันเป็นเหตุที่ว่าเรา
อ่าอ่า
เอ่อมาเที่ยวที่บริสเบนมาหาเพื่อน
อืม อืมอืม
เสร็จปุ๊บอยู่ไปประมาณสองสามเดือนแล้วเราตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะเรียนภาษาแล้ว
อืม
เราก็เลย มาเปลี่ยนเป็นวีซ่า
อืม
นักเรียนที่นี่เลย
อ๋อแล้ว แล้วเพราะอะไรที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะเรียนภาษาอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงแบบมาตัดสินใจเปลี่ยนตอนที่มาอยู่ที่นี่
เออ เอาเอาจริงๆนะถึงแม้เราจะมีเพื่อนเราคุยเพื่อนกับเพื่อนแบบทั่วๆไปอะแต่พอเราต้องการทำงานที่มันใช้จริงอะ
อืม อืม
environment ในการที่อยู่มันช่วยเยอะ
อ๋อ
ใช่เราพยายามใส่ตัวเองเข้าไปในสังคมที่เขาใช้ภาษาอังกฤษตลอดเวลาอืมอ้วนบอกเลยนะว่าถึงแม้เราจะอยู่มานานหรือเราเรียนภาษาด้วยหรือฝึกมาจากไทยแล้วอะ
อื ม อืม
เรานั่งอยู่ในโต๊ะที่ native speaker เขาคุยกันอะ
อืม
อ้วนจะต้องแบบ
เก่ง
เก่งอ้วนแบบใช้เวลาประมาณแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะมันมันเข้าใจแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นที่เราอาจจะอยู่มาแบบหรือรู้จักเขามาเป็นสิบปีนะแต่พอเรามาเจอบทสนทนาจริงๆที่เป็น
เออ อ่า
native ปุ๊บเรารู้สึกเออเราไม่ไหวเราก็เลยตัดสินใจว่า เรามาเรียน
ก็เลยเปลี่ยนเลยเออเรียนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเรียนนานไหมกี่เดือน
เรียนดีกว่า เรียนหกเดือน
อ๋อก็คือนั้นเป็นที่มาแล้วก็
ใช่ ที่มา
จนแบบไปไปมามาเนี่ยสิบปีใช่ไหม
ไปไปมามาสิบปีแล้วก็
แล้วอยู่อยู่แบบนานแบบที่อยู่นานๆเลยอ่ะกี่ปีละ
พอพอเรียนเสร็จปุ๊บเรากลับไปทำงานที่ไทยก่อน
อืม
ค่ะแล้วหลังจากนั้นมาเพื่อนที่เรารู้จักกันนี่แหละ
เออเออ
เราก็เลยได้เพื่อนมาเป็นแฟน
อ๋อ
<laughs> แล้วเราก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่ตอนนี้อยู่ที่เนี่ยมาเกือบสี่ปีแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วเราก็มารู้จักพี่ๆในกลุ่ม Around Edu
เออเออ
ก็เลยแบบเฮ้ยรู้สึกสนใจแล้วพอเรารู้จักบริสเบนเราเป็นคนที่เนี่ย
เออเออ
เวลามีคนมาขอความช่วยเหลือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราสามารถช่วยเขาได้อะค่ะ
แล้วแล้วคือที่ เลือกบริสเบนอะตอนที่บอกว่าไปซิดนีย์ไปเมลเบิร์นอะแล้วมาสิ้นสุดจบท้ายที่บริสเบนอะเพราะอะไร
ทำไม ใช่ใช่ดีซิดนีย์ก่อนว่า
เออเออ
ในในส่วนตัวมุมมองว่าซิดนีย์เป็นเมืองใหญ่สนุก
เออ
แต่ว่าอากาศมันก็หนาว
เออ
เมลเบิร์นส่วนตัวชอบมาก
เออ
แต่อากาศสวิงโหดมาก
เออ
บริสเบนเป็นเมืองที่ดีที่สุดเพราะว่าเมืองเนี่ยใกล้อุณหภูมิใกล้กับประเทศไทย
อ๋อ
แล้วอยู่ได้สบายๆหน้าหนาวเนี่ยคือมันชิลอ่ะพี่อากาศเนี่ยมัน
อืม
perfect สำหรับคนไทย
คือมันไม่ได้หนาวแบบเข้ากระดูกอะไรอย่างเงี้ย่
ไม ใช่แล้วแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเอาจริงๆว่าหนาวหลักๆนะมันแค่สามเดือน แต่หนาวที่เนี้ยมันก็ประมาณแบบกลางคืนประมาณสิบสิบสองสิบสามองศาคือกลางวันมันแบบสิบสิบสี่สิบอ่ะสมมติกลางวันสิบสี่สิบห้าแบบหนาวหนาวอ่ะมันก็แบบ
อ่า อ๋อ อืม
นั่นคือหน้าหนาวไง
หน้าหนาวที่ Adelaide คือเลขตัวเดียวนะ
อันนั้นคือตอนนอนกลางคืนซิป่ะก็เลยแบบเลือกที่นี่อันที่สองคือบริสเบนอ่ะเป็นเมืองที่
ซีซีซีปาก
มันมันมีธรรมมันไม่ได้เมืองจ๋ามาก
อืม
มันจะมีความเป็นแบบธรรมชาติมีความเป็นแบบ local แบบไม่ได้แบบ city ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือผสมผสานเออแต่ตัวพี่เองอ่ะที่พี่พี่มาจาก Adelaide พี่ก็ไปเมืองใหญ่ๆมาเหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วก็ได้มาบริสเบนก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นเมืองที่ผสมผสานเอาความเป็นเมืองใหญ่บวกเข้าไปกับธรรมชาติ
อืมใช
และอากาศที่ที่ที่อวนพูดถึงเลยว่า
่ มัน อืม
อากาศมันค่อนข้าง stable มันจะไม่แบ่บโดดสวิงไป่มาเพราะเรามาจากคนทางตอนใต้ไง
ใช ใช ใช่ ใช
ไอ้ตรงนั้นมันจะแบบสวิงริงโก้มากเออหนึ่งวันเนี้ย่มีสี่ห้าฤดูได้เออแต่ว่า
่ ใช่ใช เออใช่
เราก็ติดความที่เราอยู่เมืองเล็กมา
อืมอืม
อยู่แบบ คือ Adelaide มันจะเงียบสงบ
อืม
เออแล้วมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรถติดใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อื
มาบริสเบนมาอยู่ในเมือง
ม
ก็มีความรู้สึกว่ามันยังมีความเป็นแบบมีมีรถ
เมือง อืม
ติดมีเมืองมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในส่วนหนึ่งของมันเออแต่ก็โดยโดยรวม
อืม อืมใช่ แต่มันก็จะไม่เหมือน มันไม่เหมือนเมืองใหญ่อ้วนอ้วนเป็นคนกรุงเทพเพราะฉะนั้นพอมาที่นี่มันเหมือนแบบมันได้พักอ่ะ
อืมอืม อืม เออ
เออมันจะแบบเบรกนิดนึงแล้วก็การเดินทางหลักของที่เนี่ย
อืม
มันมีทั้งเรือรถไฟบัส
อ่า
แล้วเรือเนี่ยคนก็ใช้เป็น main หลักด้วยเพราะมันสามารถตรงไปที่
อืม
city ได้เลยคือคุณคุณเดินทางทุกวันคุณเหมือนพักผ่อนทุกวันอะตอนเช้าดูบรรยากาศด้านน่าจะเห็นวิดีโอของพี่เอที่แบบได้ขึ้นเรือ
ค่ะ ก็ได้ประมาณหนึ่งจริงๆอ่ะอยากจะถ่ายบริสเบนเยอะกว่านี้มากแต่เวลามีจำกัดเพราะว่าพี่เอมาครั้งนี้ก็ทั้ง
อืม อืม
business trip ด้วยทั้ง holiday นิดๆหน่อยๆแล้วก็จริงๆอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเมืองบริสเบนมากกว่านี้แต่ก็
อืม อืม อืม
เราก็มีอวนอะนะคะที่เป็นคน local ที่อยู่ที่นี่ที่แบบว่าเออน้องๆคนไหนที่อยากจะมาเรียนที่นี่ก็สามารถให้ให้คำปรึกษาและให้
ยินดี
คำแนะนำหรือว่าช่วยดูแลในส่วนของเผื่อใครเดินหลงทางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช
หรือแบบว่าพี่หนูจะขึ้นเรือท่าไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเผื่อส่งข้อความมาถามหรือว่าเอ่อหรือว่าน้องมีปัญหาฉุกเฉินอะไรที่เกิดขึ้นกับทางโรงเรียนอ่าที่อยู่ในบริสเบนอย่างเงี้ยก็อยากให้รู้ว่าเรามีทีมงานอยู่ที่นี่ด้วยนะคะซึ่งอวนเนี่ยก็คือมาร่วมงานกับทีมอ่า
่ ใช่
Around Edu เนาะก็จะไปเป็นเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ที่สาขาบริสเบนนะคะแล้วก็อย่างที่แจ้งไว้เลยว่าเดี๋ยวเราจะมีสาขาอีกหนึ่งที่ก็คือที่ควีนเอ่อที่
โอโคส
Gold Coast เออก็เดี๋ยวพี่เอกะว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะกลับมาใหม่ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูเมืองให้จุกๆกว่านี้
อืม
เออแต่ว่าช่วงที่พี่เอมามันไม่
ได้ยินดี
ช่วงไม่ดีมันเหมือนพายุเข้าหรือยังไง เพราะว่า
เออ จริงๆมันก็ฟ้าใสหมด
อาทิตย์
แต่วันที่เรา plan ว่าเราจะทำนะ
ใช่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ฉันว่าฉันจะไปฟิล์มในเมืองอ่ะ
เออ
ก็ฝนจะตกลมแรง
เออ เออ
ก็ต้องรีบจรลีกลับ ก็คือได้ไม่ทั่ว
เออ
แล้วพอหลังจากนั้นมาก็ติดงานไปประชุมไปนู่นไปนี่
อืม
พอวันเนี้ยว่างแล้วจะไปถ่าย
จะไปดูกันละ
ฝนตกอีกเออ
อืม
ก็เลยอ่า unfortunately นะคะ ไม่ได้ถ่ายเมืองบริสเบนมาให้ดูเต็มๆ แต่เราเชื่อว่ามี YouTube หลายๆท่าน
อืม
น้องๆ นักเรียนที่อยู่ที่นี่หรือแบบใครที่เป็น local ที่เนี่ย ที่เขาเป็นยูทูบเบอร์อะไรทั้งหลายอะเขาก็ทำแชร์มาอยู่
ก็แชร์อยู่ อืม
เราก็คืออ่าถ้าใครสนใจเมืองบริสเบนแล้วอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเนี้ยก็ลองไป
อืม
search หาตามช่อง YouTube ที่เขาทำเกี่ยวกับบริสเบนมา แต่ว่าถ้าใครอยากจะมาเรียนที่ออสเตรเลียแล้วอยากจะมาเรียนที่บริสเบนโกลด์โคสต์นะคะหรือเมืองอื่นๆ
อืม
ทุกเมืองเนี่ย ทางทีม Around Edu เนี่ยก็ยินดีดูแลน้องในทุกๆเมืองเลย แต่ว่าตอนนี้เรามีเจ้าหน้าที่อยู่ที่ Adelaide Brisbane แล้วก็ Gold Coast นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเมืองอื่นๆตามมาด้วย เออ ก็เอโอ exciting มาก
ค่ะค่ะ ใช่ อืม
<laughs> ก็ยังไงเดี๋ยวฝากพี่อ้วนไว้ด้วยนะ
ใช
แล้วเดี๋ยวใน่อนาคตคงจะได้เห็นหน้าตาพี่อ้วน่ในโลกโซเชียลมีเดียเยอะขึ้นนะคะ
ใช ฝากเนื้อฝากตัว <chuckles>
<laughs>
ไม่จะบอกอีกนิดนึงพี่เอคือเคยฟังพี่เอเล่าว่าเคยช่วยเด็กที่เขามาถึง
อ่า
Adelaide ใช่ไหม แล้วเขาพูดภาษาไม่ได้
อืม
แล้วเขาไม่รู้จะติดต่อใคร
อืม อืม
คืออย่างอย่าง Around Edu คือไม่ใช่ต้องเป็นนักเรียนของเราก็ได้
อืม
ใครก็ได้ที่ต้องการความช่วยเหลือ
อืม
คือวันอยู่ที่นี่แล้วเราเป็นคนไทยช่วยเหลือกันได้ทุกเรื่องภาษาเรื่องใครมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ยินดี
เพราะที่ผ่านมานางก็คือช่วยคนเยอะมากสมัยตอนที่แบบ
ใช่ สมัยที่ตอนเริ่มเริ่ม
เป็นสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
สาว
เออ แต่พอแบบตอนนี้นะคะอ้วนก็ได้มาทำ
ๆอยู่ในทีม
อยู่ในทีมเต็มตัวแล้ว
ใช่เราเรามีผู้เชี่ยวชาญในทีมที่ support เรา
อืมในทุกๆเรื่องเลยค่ะ
อีกเรื่องนี้เยอะๆใช่
ก็เดี๋ยววันนี้เราสองคนต้องขอตัวไปก่อน ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมช่อง Aye Around ของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่เออแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมนะคะ
พี่เอ
กดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Aye Around ด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะเป็นคลิปอะไรยังคงอยู่บริสเบนต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่เนาะ วันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ ค่ะ
สวัสดีค่ะ